สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าความรู้สึกของคนที่เขาถูกบอกเลิกอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณบอกเลิกเขาในความรู้สึกแรกของเขา เขาจะเสียใจไหม เขาจะเสียดายความสัมพันธ์ เขาจะเสียดายเราไหม เขาจะง้อเราไหม เขาจะเป็นยังไงความรู้สึกของเขาณวันที่เราบอกเลิก มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อนนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นแบบไหนกัน คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือคนที่บอกเลิกกันไปแล้วนะจ๊ะ มาเรามาดูกันเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เดี๋ยวการดูดวงนี้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมจ๊ะ ความรู้สึกของคุณความรักของคุณกับเขาที่ผ่านมามันเป็นยังไง โอเคเขาล่ะขอดูเขาก่อน ความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของเขา โอ้แม่เจ้า อ่ะมา ไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็นสีไม้เท้าคุณรู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะค่อนข้างมั่นอกมั่นใจหรือว่า คุณมองถึงอนาคตของความสัมพันธ์ ที่เราจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนแล้วมองไปถึงการแต่งงานชีวิตครอบครัวหรือการรักกันไปแบบยาวๆคุณมีความสุขมากกับความสัมพันธ์นี้นะตอนแรกๆที่คบกันคุณมองถึงการเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีคนคนนี้คือคนที่ใช่คนคนนี้นั่นแหละจะอยู่กับเราคนคนนี้คือเนื้อคู่กับเราคนคนนี้น่าจะไปกับเราได้ดีด้วยโปรไฟล์ด้วยคุณคิดว่ามันจะดีนะจ๊ะ แต่ว่า พอเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันเหมือนอาการของคนที่แบบ กล้ากลัวหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสกับเราเหมือนที่เรา โฟกัสกับเขาจริงๆเหมือนเรารู้สึกว่าเรารักเขามากเลย เราแบบเราจะจริงจังเราจะจริงใจเราจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ เขายังดูมีตัวเลือกหรือเขาคบเราเพราะผลประโยชน์ บางคนมีประโยชน์ต่อการเรื่องของเงิน เรื่องของการ support ใจเรื่องของ งานเรื่องของอะไรก็ได้ที่เป็นการ support ในความรู้สึกของคุณที่มีแต่ความจริงใจแต่เขาอาจจะมองถึงคุณในเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์ มากกว่าหรือเปล่า เขาค่อนข้างจะรู้สึกถึงความ รู้สึกถึงความน้อยอกน้อยใจ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณเคยให้เขายืมตังค์หรือคุณไม่ให้เขายืมตังค์เขาก็คงน้อยใจว่าทำไมคุณไม่ช่วยเหลือเขา หรือ เขารู้สึกถึง ความไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถ้าคุณรักเขาจริงๆ รักเขามาก บางคนก็ต้องเปย์ปะ ก็ต้องทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจปะ คือคนเนี้ยเขาค่อนข้างมีเซนส์ดีนะ เขาค่อนข้างมีเซนส์ดีแล้วเขาเก่ง เขาเก่ง เขาฉลาด เขาอาจจะอยากต้องการความสัมพันธ์ที่ดูแล้ว อาจจะอยากได้คนที่แบบดูรวย ดู support ดูดี ดู อยู่แล้วมีความสุข อารมณ์ประมาณนี้ อาจจะอยู่แล้วดูแลกันและกันดี เขาอาจจะมองคุณมองถึงผลประโยชน์เยอะมาก แต่พอเข้ามาอยู่จริง ๆ แล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีความสุขแบบนั้นก็ได้ คุณอาจจะมองถึงการเริ่มต้นใหม่กับคนนี้ แต่คนนี้ไม่ได้มองถึงการเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆ คบคั่นเวลา คบเพื่อคั่นเวลา คบเพื่อเป็นตัวเลือก คบเพื่อไพ่เป็น vice versa ได้ ถ้าไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะคะ มันเหมือนเขาคิดว่าคุณเองอะ คิดเล็กคิดน้อย คิดเล็กคิดน้อยคิดมากในความสัมพันธ์มากเกินไป บางทีเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะไม่ได้ดูแลเขาดีมาก เท่าที่ใจเขาต้องการ เช่นเขาต้องการยืมตังค์แล้วคุณไม่ให้ เขาต้องการให้คุณเชื่อฟังแล้วคุณไม่ฟัง เขาต้องการความรักจากคุณแล้วคุณไม่ให้ เหมือนคุณกักกักน่ะ เขามองว่าคุณยังไม่ได้รักเขาขนาดนั้น คนรักกันมันก็ต้องช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน ถ้าหลงฉันมากขนาดนั้นก็ต้องยอมอะไรกับฉันอะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์ที่เขาคิด ไพ่เป็น vice versa ได้ แต่มองดูในความสัมพันธ์ที่เขามองเนี่ย เขารู้สึกถึงปัญหาค่ะ เขารู้สึกถึงความไม่ค่อยอะไรอะอารมณ์อร่วยซึ่งกันและกัน ตัวเขาเป็นคนแข็งเหมือนกันนะ เขาเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกัน ดูเป็นคนแข็ง ดูเป็นคนแรง ดูเป็นคนที่แบบปากกับใจไม่ตรงกันหรอก แต่ปากดีเหมือนกัน ปากดี อารมณ์เนี้ย ในความสัมพันธ์เนี้ย เขาอาจจะมองคุณในเรื่องของคน คั่นเวลา และเขายังคุยกับคุณเนี่ย อยู่กับคุณเนี่ย เขายังมองหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อสนองตอบอารมณ์และความรู้สึกของเขา คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาชอบดื่มเหล้า เป็นคน dark dark หน่อย เป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนดื่มเหล้าสนองตอบกิเลสตัณหาของตัวเองก็ได้ คนคนนี้ชอบเซ็ก รักสนุก อารมณ์นี้ ไอการรักสนุกมาก่อนค่ะ แล้วที่เหลือค่อยดูการสถานะของหน้างานว่าคนคนนี้ดีไหม ไปฉันดีไหม รักฉันดีไหม มันควรจะไปได้ไหม แต่เขาไม่ได้มองคุณเป็นตัวเลือกเหมือนที่คุณมองเขาจริงๆ เรายังแค่เป็นตัวเลือก คุณมองถึงการที่เป็นตัวเลือกที่เราจะคบกันไปยาวๆ สานสัมพันธ์การแต่งงานชีวิตครอบครัว มีความสุขร่วมกัน แต่เขาไม่ได้มองเราแบบนั้น เขามองเรายังเป็น ตัวเลือกในเรื่องของ 18 บวก ตัวเลือกในเรื่องของเงิน ตัวเลือกในเรื่องของผลประโยชน์ นะคะ ที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นเขาอาจจะยังไม่ได้เลือกเราเลยด้วยซ้ำ อยู่กับใครก็ได้ที่ดูแลฉันดี อยู่กับใครก็ได้ที่ เปย์ฉันได้ ช่วยเหลือฉันได้ในเรื่องของการทำงาน ช่วยเหลือฉันได้ในเรื่องของเงิน ช่วยเหลือฉันได้ในสถานะที่ฉันลำบาก แต่เขาไม่ได้จริงใจ ถามว่าเขาจริงใจไหม ความจริงใจยังไม่ได้บังเกิด แต่คุณร้อยแล้ว คุณร้อยแล้ว นะคะ โอเคไหม สถานการณ์ของคุณ หรือบางคนเขาก็ยังมองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตนะ เขายังมีมองหา คือคุณยังไม่ได้เป็นคนที่แบบ เขามองว่าคนนี้นิสัยดีจัง ดูแล้วเป็นแม่ของลูกเขาได้ ดูแล้วเราน่าจะคบกันไปยาวๆ ดูแล้วมีความจริงใจกับคุณดีมากอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้นเลย เขายังมีตัวเลือก ตอนที่คุยกับคุณเขาอาจจะแอบคุยกับคนอื่นอยู่ก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวก็ได้ เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ความรู้สึกแรกที่คุณบอกเลิก หรือว่าไม่ได้บอกเลิก หรือว่าใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กัน หรือว่าใช้คำพูดแบบนี้มันก็คงต้องเลิกกันนะ อาจจะเป็นคนบางคนก็บอกเลิกกันไป แต่บางคนก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง แล้วก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องเลิกกัน ความรู้สึกแรกของเขาที่คุณบอกเลิกเขา เขารู้สึกยังไง เขาเสียใจไหม เขาดีใจไหม เขาทุกข์ใจไหม เขาอยากงอนง้อเราไหมคะ King of Pentacles ค่ะ The Hangman Ace of Wands ความรู้สึกของคุณที่บอกเลิก ความรู้สึกแรกของคุณที่คุณบอกเลิก เขาอาจจะมีหน่อยค่ะ เขาอาจจะมีหน่อย รู้สึกรำคาญใจ รู้สึกถึงความแบบอาจจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มองว่าจะเลิกหรอก เดี๋ยวก็กลับมาดี มันอาจจะเคยทะเลาะกันหลายๆครั้ง หลายๆหน หรือคำพูดของคุณ ในคำพูดของคุณจะตรงไปตรงมาหรืออะไรก็ตามที่พูดออกไปอะไรเงี้ย มันก็มองเหมือนเขาคิดว่าคุณทำอะไรไป หรือบอกเลิกไปด้วยความโมโห ด้วยความโมโหเดี๋ยวก็กลับคืนมาตอนนั้นเขายังไม่ได้รู้สึกถึงความเสียใจเลย ยังไม่ได้รู้สึกถึงความเสียใจแต่แค่หน่อยแค่หน่อยแค่อารมณ์เสียแค่หน่อยแค่รู้สึกถึงความ ไม่แฮปปี้ ความรู้สึกแรกของเขาคือเขาก็เฉยๆนิ่งๆนะไม่ดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนเท่าไหร่ก็มีบ้างหน่อยไปนะหน่อยไป มีบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้หน่อยมาก ใช่ มันก็สูญเสียคนที่เราเลือกไปอีกหนึ่งคน เพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขายังไม่ได้จริงใจกับคุณขนาดนั้นค่ะ เขาอาจจะมองถึงเรื่องเซ็ก เรื่องการรุ่มหลงกันเรื่องการเจอกันโดยต่างคนต่างสนองตอบอารมณ์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน และในความสัมพันธ์นี้เราสองคนก็ที่ผ่านมามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวก็ทะเลาะกันบ่อยๆหรือเกิดความรู้สึกว่าต่างคนต่างคิดนะ คุณก็มีความคิดอย่างหนึ่งเขาก็มีความคิดอย่างเขารู้ว่าเราไม่ค่อย คอยตามกันในความคิดสักเท่าไหร่ เหมือนขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆเอาแต่ใจอยู่บ่อยๆความต้องการของคุณมันมากมายก่ายกองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความรัก กับเราเขาอาจต้องการเรื่องเซ็กเรื่องผลประโยชน์ของเขาล้วนๆเลยทำให้เขารู้สึกถึงความถามว่าเสียใจไหมก็ไม่นะ มันนอยนิดนึงมันนอยนิดนึง มันก็เครียดนิดนึงแต่เขาก็ไม่รู้สึกเสียใจขนาดนั้นทำไมเขารู้ไหมว่าทำไมคุณบอกเลิกคะ เขารู้ไหมว่าทำไมคุณบอกเลิก เขารู้ไหมว่าทำไมคุณบอกเลิก รู้ไหมเหรอ ก็อาจจะรู้นะว่าเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนองตอบ กับความต้องการของคุณค่ะ เวลาคุณอยากได้อะไรต้องการอะไรเช่นต้องการเวลาหรือสถานะไม่มียังไม่ได้เปิดตัวกับเพื่อนฝูง ยังไม่ได้มีสถานะ ยังไม่ได้มีเราคบกันอะเราคบกันอะแต่เรายังไม่ได้มีสถานะของความเป็นแฟนหรือสถานะของคนคู่รักที่จะพากันไปเปิดตัวหรือเปล่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังพัฒนาไปได้แค่กลางๆเท่านั้น เขารู้ไหมว่าทำไมคุณบอกเลิก เขารู้ เขารู้เขาอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ฐานะดี มีฐานะดีหน้าที่การงานดี เขารู้ว่าคุณเป็นคนขี้งก เขารู้ว่าคุณเป็นคนใช้เงินเป็นเขารู้ว่าคุณเป็นคนค่อนข้าง เอาแต่ใจบ้างหรือใช้คำพูดเขามองคุณว่าคือคุณเนี่ยเป็นคนตรงมากนะ ลักษณะคำพูดออกไปอ่ะบางครั้งคำพูดของคุณมันเชื่อดเฉือนความรู้สึกของเขามากๆอ่ะ คือคุณอาจจะไม่อ่อนหวานไม่อ่อนไม่ค่อยคล้อยตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่านอนสอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยดูแข็งกระด้างดูตรงไปตรงมาดูใช้คำพูดที่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจึงอยากง้อคุณไหมล่ะ ทำไมเขาถึงไม่ง้อคุณล่ะ อยากง้อไหมก็อยากแต่เขารู้ว่าคุณไปแล้วและอีกอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ของเขาเขาก็ไม่ได้อยากง้อเพราะเขามีตัวเลือก ตอนที่เขาคุยกับคุณเขาอาจจะมีตัวเลือกมาแล้วอยู่ในนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีคุณถ้าคุณกลับมาเขาก็เซเยสอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้แต่ถ้าคุณไปเขาก็มีตัวเลือก เขาอาจจะแอบซ่อนตัวเลือกเขาอาจจะมีตัวเลือกมากกว่าคุณคือทางเลือกเขาไม่อยู่ที่เขาไม่ง้อเพราะเขาน่าจะมีคนของเขาคนใหม่หรือคนเก่าหรือคนคุยหรือคนที่เขาคุยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หน่อยนิดนึงแหละแล้วก็ไม่ง้อเพราะว่าก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณค่ะใช่ ใช่เพราะว่าการที่คุณอยู่คุณก็ไม่ได้ support ดูแลเขานี่ <laughs> เหมือนถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณอ่ะคุณก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ทุ่มเทอ่ะไม่ได้ทุ่มเทมากขนาดคุณอาจจะเป็นคนรักใครก็ตามรักด้วยสติ รักด้วยสติไม่ได้รักด้วยสตางค์ อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเขารู้สึกถึงอยากคืนดีแต่เขารู้ว่าถ้าไม่คืนดีก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขาก็ ตัดก็ตัด จบก็จบไม่ได้ทำให้เขารู้สึก แย่ เสียใจ มากมายขนาดนั้นเพราะเขายังไม่ได้รักเรามากมายขนาดนั้น อารมณ์นั้นแล้วมีตัวเลือกด้วยไง ความสัมพันธ์นี้จบสิ้นโดยสิ้นเชิงแล้วจริงๆใช่ไหม นิ่งกันไปนานแล้วเนาะ ใช่มันคงเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างต้องทนกับความกดดัน จบสิ้นกันแล้วเหรอ จริงๆถ้ามันจะกลับมานะถ้าจะกลับไปง้อหรือถ้าคุณไปคุยกับเขาเนี่ยถ้าคุณทักเข้าไปอะไรเงี้ยเขาก็คุยนะไม่ใช่ว่าตัดหรอกถ้าคุณคุยแต่ถ้าคุณไม่คุยก็แล้วแต่คุณอะ วันหนึ่งถ้าคุณอยากจะกลับมาคุยอยากจะ มาคุยกันฉันมิตรฉันเพื่อนเงี้ยมันก็ได้ยังมี Wheel of Fortune อยู่ตรงนี้มันสามารถกลับมาได้แต่บางคนมันความรู้สึกว่าจะกลับไปทำไมอะ จะกลับไปทำไมเพราะอยู่ไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีจะอยู่ตรงนั้นมันก็เจ็บอยู่ตรงนี้มันก็เจ็บอยู่ตรงไหนมันก็เจ็บเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีก็ได้ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ในเมื่อผ่านมาเลยมานานแล้วและอาจจะมีใครสักคนที่ อาจจะไปมีคนใหม่แล้วก็ตามไปเปิดตัวกับคนใหม่ไปมีคนใหม่ให้เราได้เห็นได้รับรู้ อารมณ์นั้นเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เกิดจากความรักด้วยความจริงใจไหม จบแล้วก็มีความสุขแต่จบแล้วมันก็คิดถึงแหละคิดถึงอะไรอาวรณ์ยังหวงหาอาทรยังไปแอบส่องแอบดูเขาอยู่เลยแต่ว่าเราก็ถามว่าเอาไหมเราก็ไม่เอาแล้วนะถ้าถามว่าถ้าเขามาง้อเราเราเอาไหมเราก็ไม่เอาแล้วนะแต่เราก็แค่ลืมไม่ลงเพราะเรารู้ว่าเขามีคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราแต่เรายังคงคิดถึง เรายังคงคิดถึงห่วงหาอาทรเรายังคงแบบเฝ้ารอว่าเขาจะมาง้อไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็รู้แหละถ้ามาคุณก็ไม่เอาคุณมีคำตอบในใจอยู่แล้วจะไม่เอาหรอกมาง้อฉันก็ไม่เอาฉันไม่ชอบคนแบบนี้ฉันไม่ชอบคนเห็นแก่ตัวฉันไม่ชอบคนที่เอาแต่ความสุขของตัวเองฉันอยู่แล้วฉันไม่มีความสุขฉันก็ไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ากลับมา ถ้าเขามาง้อ ก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเลิกกับใครนี่ ก็มีไว้เป็นตัวเลือกอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดแบบนั้นน่าจะ เขาไม่เสียใจเท่าที่คุณเสียใจหรอกค่ะ เขาไม่ได้เสียใจเท่าที่คุณเสียใจ เขาไม่ได้รักคุณเท่าที่คุณรักเขา รักเราไม่เท่ากันค่ะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ